สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังทุกๆท่านนะคะ พบกับช่องป้าจอยเกษตร ห้าจี เช่นเคยนะคะ ทุกคนยังอยู่ในแปลงมันสำปะหลังของเราซึ่งอายุ ห้า เดือนนะคะ คือมันสำปะหลังแปลงนี้เขาจะไม่มีการใส่ปุ๋ย ไม่มีการว่าจะฉีดฮอร์โมนหรืออะไรต่างๆเลยค่ะทุกคนเขาจะใส่แค่ขี้ไก่แกบรอบเดียวเท่านั้น เพราะว่าทุนเขาน้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลผลิตของเขาจะดีขนาดไหนในช่วงที่เขาไม่ได้บำรุงมันสำปะหลังแม้แต่น้อยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกท่านมาดูกันนะคะ มันสำปะหลังแปลงนี้เขาจะมีอยู่สองสายพันธุ์ด้วยกัน เขาจะปลูกผสมกันค่ะทุกคนคือ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า แล้วก็ ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง นะคะ นี่ค่ะทุกคนดูหัวมันของเขา มีความรู้สึกว่าหัวมันใหญ่แต่สั้นนะคะ นี่คือเหตุผลที่เขาไม่ได้ลงทุนใส่ปุ๋ยเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะทุกคน เขาจะใส่ขี้ไก่แกลบในช่วงที่ก่อนปลูกเท่านั้นเองนะคะ แต่เขามีเคล็ดลับของเขาค่ะ เคล็ดลับของเขาตัวนี้ก็คือเขาจะทำให้แปลงดินของเขาสะอาด แปลงของเขาจะสะอาดไม่มีหญ้า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวป้าจอยจะพาไปดูแปลงของเขา ตอนนี้ดูหัวมันไปก่อนนะคะ ทุกคน นี่คือพี่น้องของเราดูต้นมันของเขานะคะ ต้นมันของเขาจะเล็กแต่หัวเขาจะใหญ่ ในบาง ในบางหัวเขาก็จะใหญ่ขนาดนี้ค่ะทุกคน นี่ดูนะคะ ดูมือป้าจอยกำให้พี่น้องของเราได้ดูนะคะ ทุกคน ดูต้นมันของเขาก็จะประมาณถึง ถึงระดับเมตรกว่าๆค่ะทุกท่าน เพราะว่าเขาขุดก่อนกำหนดนะคะ นี่ค่ะทุกคน หัวของเขาก็จะจะประมาณนี้นะคะ แต่เราก็สามารถ เราก็สามารถนำไปขายได้ ถึงแม้ว่าอายุของเขาจะ ห้า เดือนยังไม่ครบกำหนด ปกติแล้วมันสำปะหลังของเราจะเก็บเกี่ยวอยู่ที่อายุ แปด เดือน แต่ตัวนี้เขาเก็บเกี่ยวก่อนค่ะทุกคน เพราะว่าช่วง เอ่อ ช่วงนี้เขาต้องการเงินใช้ด้วยนะคะ และอีกอย่างราคาของเขาก็จะดีในช่วงนี้ด้วย เพราะว่าในบางท่านก็จะยังไม่ได้เก็บผลผลิตเนาะ โรงแป้งที่รับซื้อเขาจะไม่ล้นตลาดค่ะทุกคน ถ้าเก็บผลผลิตในช่วงนี้ ถึงแม้ว่าหัวมันของเขาจะเล็ก แต่เขาก็ได้ราคานะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมานำเสนอราคาว่าราคาเท่าไหร่ แต่คลิปนี้เขายังไม่ได้ไปขายค่ะ พี่น้องของเราทางโรง โรงแป้งเนาะ เขารับซื้อ เราก็ได้รู้การอ้างอิงแล้วว่าราคาเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ แต่เรายังไม่ได้วัดแป้ง เราก็เลยบอกพี่น้องของเราว่าช่วงนี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ คือราคาของมันสำปะหลังใน ในบ้านป้าจอยนี้จะมีโรงแป้งอยู่สองโรงแป้งด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมานำเสนอเกี่ยวกับราคานะคะ ทุกคน คลิปนี้นำเสนอเกี่ยวกับต้นมันหัวมันของเราก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคน มันห้าเดือนไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวป้าจอยจะพาไปดูแปลงของมันสำปะหลังตัวนี้ในแปลงของเขานะคะ ทุกคนว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะทุกคนดูแปลงของเขานะคะ เขาจะไม่ให้มีหญ้าค่ะทุกคนสำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อย ไม่มีทุนที่จะซื้อปุ๋ยระเบิดหัวมาหว่านเหมือนคนอื่นๆเขานะคะ พูดง่ายๆก็คือปลูกไว้ตามยถากรรม ปลูกไว้ตามแบบแบบที่อาศัยน้ำเทวดาให้เทวดาดูให้ค่ะทุกคนแปลงนี้นะคะ เขาจะทำง่ายๆ นี่ค่ะทุกคนสำหรับผู้ที่อยากให้มันสำปะหลังของเรามีหัวลงหัวดีขอให้ มีแปลงที่ปราศจากวัชพืชก็พอนะคะ นี่คือเคล็ดลับของเขาสำหรับผู้ที่ไม่มีทุนนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่มีทุนสามารถปลูกมันสำปะหลังได้ ดูนะคะทุกคนจะเป็นลักษณะนี้ หัวของเขาก็จะใหญ่เหมือนกันค่ะทุกคนนี่ดูนะคะ ก็จะประมาณสิบกว่าหัวด้วยกัน แต่เรายังไม่ได้ชั่งดูเนาะ ไม่ได้ถือตาชั่งไปให้พี่น้องของเราได้รับรู้ว่าหัวมันขนาดนี้ ต้นขนาดนี้จะเอ่อน้ำหนัก ต่อหัวต่อต้นเท่าไหร่ เราเราไม่ได้ชั่งดูนะคะทุกคนวันนี้ได้ถ่ายทอดให้พี่น้องของเราดูนะคะ ดูดูค่ะทุกคนแปลงของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับผู้ที่มีหญ้าวัชพืชเต็มแปลง ถึงแม้ว่าจะใส่ปุ๋ยระเบิดหัวเยอะขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะได้รับผลผลิตได้ จะสู้แบบนี้ไม่ได้ค่ะทุกคนขอให้แปลงของเราสะอาดนะคะ นับดูหัวมันแล้วนะคะทุกคน ก็จะประมาณสิบกว่าหัวด้วยกันอ่ะนี่ดูนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ดูแปลงของเขาด้วยค่ะทุกคนเคล็ดลับการทำไร่มันสำปะหลังไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ เทคนิคของเขาเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยแม้แต่นิดเดียวฉีดฮอร์โมนก็ไม่ได้ฉีดค่ะทุกคน นี่ค่ะ สำหรับ เขาก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์ด้วยนะคะทุกคน ช่วงที่ช่วงที่เราเก็บเกี่ยวตอนนี้ไม่สามารถที่จะ เอาลำมันไว้ทำพันธุ์ในปีต่อไปได้นะคะแต่ถ้าเกิดผู้ใดที่ขุดออกไปในช่วง ในช่วงระยะนี้ก็สามารถนำสายพันธุ์ลำมันของเราไปปลูกได้ในลักษณะที่ว่าไม่ต้องเก็บไว้นะคะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าเก็บไว้นี้จะใช้ทำพันธุ์ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะทุกคนสายพันธุ์ของ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า ต้นเขาจะเป็นต้นสีขาว เขาจะปลูกรวมกับ ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง ซึ่ง ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง นี้ก้านของเขาจะเป็นสีแดงอ่ะดูนะคะนี่จะเป็นสีแดงค่ะทุกคน สำหรับสายพันธุ์มันสำปะหลังของเราแต่ละสายพันธุ์เราสามารถปลูกในแปลงเดียวกันได้ค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าเราอยากคัดเลือกว่าเราสามารถจะเอาสายพันธุ์ไหนไปปลูกเราก็ตัดแบ่งออกเลยนะคะ สามารถเลือกเลือกลำของเราได้เพราะว่าเขาเขาเขาจะมีบอกอยู่ค่ะทุกคนเพราะว่าก้านของเขาก็จะแบ่งแยกออกมาเป็นสีขาวบ้างเป็นสีแดงบ้างอ่าในในประมาณนี้นะคะ แต่แปลงนี้เขาเขาจะขุดไม่เยอะค่ะทุกคนเขาจะขุดแค่รถเดียวเท่านั้น พอได้เงินใช้เขาก็จะพอนะคะ เอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ทุกคนหลังจากนั้นเขาก็จะเก็บต้นพันธุ์ที่เหลือไว้มาทำพันธุ์ในปีต่อไป เพราะว่าการที่เราจะเก็บลำมันไว้เป็นเอ่อ ทำพันธุ์ในระดับต่อไปก็จะใช้เวลาอยู่ที่ แปด เดือนนะคะ ถ้าเก็บลำมันไว้ก่อน แปด เดือนแล้วนำไปปลูก จะทำให้ลำมันของเราตายในที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเพี้ยเกิดอะไรก็แล้วแต่ คือเขาจะปลูกไม่ได้เลยในในในช่วงที่เราจะปลูกเนาะ ในช่วงขณะที่เราจะปลูกก็คือเดือนพฤษภาคมเราเริ่มปลูกแล้วนะคะ ถ้าเกิดฝนมาช่วงเดือนเมษายนนี้เราก็จะเริ่มปลูกแล้ว ในช่วงขณะนั้นเราต้องเอาลำมันที่แก่จัดไว้นะคะ ช่วงนี้ลำมันของเราอายุแค่ห้าเดือนเองจะเก็บไว้ไม่ได้ค่ะทุกคน อันนี้คือเคล็ดลับของการ เก็บลำมันของเราไว้นะคะ